สวัสดีครับผมพี่น้อง โอ้ย น้ำมันรถมาเบิดคักเบิดเนี่ยเสีย
มาซอยพระเอกพวกพี่น้องนางเอกที่มาเขามาซอยพระเอกค่ะ
โอ้ยเตอเอาน้ำมันไปเติมหำ
เงือดไหล
อันเบิดกับมาเบิดถือกมองกันยังมา
จังว่า
ขนชิงหลังขอยลูกยาบยาบอยู่
คือว่าปล่อยไปหอดฝุ่น
พูดไป ไปปวดฉี่เขายังไปฉี่ในโรงเรียนเนาะ
ร้านประจำฉันนี่นี่ร้านตะกี้เราขายอัน นั่น
พวกกัน
มันต้องเติมยังไงต้องปาดขวดไหม
ทุเรียน
ไม่ได้ปัดแล้ว
เอาเอาขวดลงมาปาด
บ่มีขวดอยู่นี่เออขวด
ขวดอะเปียวขวดน้ำเปล่ามาขวด น้ำกินมา
เปิดจังไหนนี่
โอ้ยเนาะ
เอาเขาบ่เคยเป็นเด็กปั๊มเนาะ
มึงเป็นยังจะมาถามกูนี่เด็กปั๊มเก่า
พี่
เออเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บ่ลองสูบเบิ่งก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
เออขวดน้อยได้อยู่
บู จะไม่เปลี่ยน
โอ้ยขอบคุณนางเอกอ้อนนะครับผมบ่แม่นฮอดอันสารคามนั่นตินะ
จังว่าไม่ฮอดสารคามแล้วนี่เดี๋ยวนี้
เกือบ
บางทีปวดฉี่หลายรอบไปฉี่น้ำโรงเรียนพุ่นเนาะ
ได้บ่
ห่วยได้แล้วเนาะปีนหัวเขาพุ่นละใครต้องเขาบ่ปืนยิง
ไอ้ไอ้ไอ้ เอามากั้นใจย่างเขาวัดไปท่ายอยู่วัดเถอะพะนะ ผู้เชี่ยกูกั้นใจจังได๋พี่น้องเมืองได้พุ่นไหม
อู้เขียว
พี่น้องเมืองวัด
เออรอเจ็ดเสียไฟนี่ละ
คิดฮอดเขาเขาบ่ว่าเนาะ
เบิดอยู่เส้นอันร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับผมอยู่วัดอัน
โอ้
วัดป่า
เขาบอกไหนเถอะ
เทวาพิทักษ์นะครับผม บ้านอันเล่ากล้วย อิหยังมึงเหยียบหยัง
หมด
เหยียบหมด หมดอีกแล้วพี่
โอ้ยเบิดคักเบิดเนี่ย ได้จักร้อยก่อนน้ำมัน
ได้ร้อยเศร้า
เปิดเช้า
บัดนี้ก็ขึ้นไปฉันก็ต้องเติมของฉันได้บ่เนี่ย
อืม
ว่าสูดเด้อสัวปกติน่ะมันสิฮอดว่าพอดีเธอนี่อีก
มาเยอะ ก็คือประเทศใส่กันเนี่ย
จะจังว่าเอานี่ก่อนเดี๋ยว โอ้ยเหม็นแห้งเด้อน้ำมัน
อีสิบ อียี่สิบก็เติมได้มั้ยยายเบิ่งให้แหน่
เก้าหนึ่งก็ได้
อียี่สิบก็เติมได้เนาะ
อียี่สิบก็ได้ อีสิบก็ได้แต่อียี่สิบมันน้ำมันไม่ไม่ไม่มาตรฐานเอาน้ำมาล้างมือนะ
บ่มีแล้วยายถูกคักถูกแน่น้ำที่ได้กินก็บ่มี คนจนจะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
ไปซื้อใส่ขวดน้ำมา
แนวบ่ข่อยว่าคนจน
เอาน้ำมาล้างมือนะ
เนี่ย ซื้อใส่ขวดน้ำมาไหมเป็นจังไหนโทรบอกว่าให้เติมให้เติมเป็นจังไหน
เฮ้ย
ว่าสิอาศัยพาบักโต้ไปขี่อยู่อั่นปตท
ไปกันที่กับบ้าไปยืนไปยืนบอกผู้เดียวอยู่กระจก ไปยืนบอกอยู่ผู้เดียวกระจกโอ้ยเงือดไหลน้องกูแต่ละคน
เรามาดับมาเธอ
อันดับถูกหมองพร้อมมานี่
เขาดับเรามาดับกันวัดป้ากล้วยไหมพี่น้อง วัดป้ากล้วยจังหันเนี่ย
เอายายคนชี้ขลุกยาบยาบเนาะนั่งอยู่นี่
กล้วย
นี่นี่โอ้ยเนาะ
มาซอยเราไข่เซ็ตเนี่ย
เออพาเข้ามามาเช็ดพาเข้ามาไหม
มาข่าวสิเออเออมาข่าวก็มาข่าว
บักโต้ปวดฉี่จนทาว่าได้จนไปรอฉี่อยู่โรงเรียนพุ่น
ไปขี่ในโรงเรียนใครอยู่จอดนางเรียน
เอาเชียร์บ่ยายข่อยปวดเหี่ยวเท่าอยู่นี่นี่ข่อยกั้นเหี่ยวไว้ข่อยย้าน
เอาไปใส่กล่อง
ฮะ
ใส่กล่องนะ
บ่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  ปวดเหี่ยวกั้นเหี่ยวไว้เด้อยู่นี่
ยังมันเครื่องทางเลยแหม่ทางกลับร้อยเอ็ดสารคามเครื่องทางเลย
บ่ ดีโอ้ยมาดีแต่ว่า
ลดห้าราคา
จี ทีเอ็ม
กลับมาหาเตือน
เออ
นางเอกค่ะนางเอกค่ะ
เตือนน้ำมัน แล้วน้ำมันก็เอาจาก
นางเอกค่ะ
กูจี ทีแม่ครับ
นางเอกค่ะขี่ม้าขาวมาซอยค่ะ
มึงเป็นบ้าจิ้มกับต้มได้หรอเบิ่งไปไปเว้ย
เงินเบิดบัญชีพอดีโอนให้บักโจ้ว่างั้นน่ะ
เบิดแล้ว
สภาพ
โอ้โห
ยังมามา
สตาร์ทติดทำมาบุนี่ไอ้ฟ้าวนี่จากแล้วยาย
โรงเรียนบ้านเหล่ากล้วย
เออ เบิดเงินคักอีดีซะเนี่ยพี่น้องเงินเบิดอีดีซะเนี่ยก็เลยอั่นบ่ทันได้เติมว่ามันฮอดอีกอยู่เนาะว่ามันฮอดอีกก็เลยสิอาศัยอั่นขี่ไปอีกซะเนี่ยพี่น้องยายไฟรถก็คือบ่ขึ้น
ห่างกันนักนี้ห่าง โยกโยก
บ่ขึ้นเลยบ่ไฟรถก็บ่ขึ้น
มันดับคักเลยมันแห้งคัก
มันมันบุก
บ่
ลอง
มันนั่นนั่นไง
เออมันดับคัก
โยกโยก
บ่ไฟรถก็บ่ขึ้นเลยดิ
เอามากุญแจ
เอาเอากันนะเป็นม้าขาวกันนะได้เมียบ่เนาะคุณเนาะ
โอ้บ่ขึ้นว่ะ
เปิดเบิ่งหม้อบ่
ใช่ล่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้ยคิวเถอะ
นี่ไงยายฮู้มันนี่นี่ล่ะ
คือคิวเถอะ
ไอ้มองเวียด
ปากกูบะฮา
อันโตโตมาเบิ่งกันนั่นล่ะ
search Google เลยรถน้ำมันหมดแล้วมันดับ
มันมาเชียงเป็นจังซี่ล่ะ
บ่ติดเด้
บ่อันไฟมันบ่ขึ้น
ไฟมันบ่ขึ้น
เบิ่งไม่ดูสตาร์ทไม่ก่อน
เดี๋ยวให้เครื่องมันเย็นก่อน
มีอันนั้นบ่มีประแจมีหยังบ่
เพื่อได้แฟนต่อใส่หม้อแบตนี่บ่บ่ขึ้น
อย่าเอามาคว้าบักปอบน้ำมันเด้อน่ะ
เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
นั่นนั่นอย่าได้ลูกเลยพ่อบ่ได้กลับบ้านเด้อน่ะ
อันนี้ช่างอาเหรอคะ
มา
<laughs> เอาเรียกตังเรียกตังว่าแมนบอก
เอ้ยสั่งแต่ว่าสั่งสายมาไงบ่ได้แบบ
เอาพี่น้องเอาพี่น้องคลิปนี้ก็เจียวไปส่ำนี้ซะก่อนจั่งมาลุ้นเป็นจั่งใดเมีย
ลองทำทา
สตาร์ทใหม่
บ่พี่น้อง
เบิ่งดูเพื่อคือทำทาเบิ่งดูสร้างอากับสร้างโต
เบิ่งก่อน